EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือคุณและคุณนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเจอข้างล่างเองนะคะ มาพร้อมกับโดมแล้วก็น้องแก้มนะ ไม่รู้เขาเข้ามาทำอะไรกันคงมาธุระแถวเนี้ยนะ
ครับ
มาสวัสดีปีใหม่เหรอ
อืม
ก็ยังเวียนเวียนมาอยู่เงี้ยเลยหรือสวัสดีตรุษจีน
หรือเข้ามาถ่ายรายการข้างหลังอืม <chuckles>
บอกไม่ได้หรือ ก็เป็นไปได้จริงๆอาจจะแค่มาถ่ายรายการก็ได้นะเพราะเขาแต่งหน้านี่หว่า
ใช่ครับ อืม
นะคะ แล้วก็ stand by โต๊ะริม เริ่มต้นที่อันดับ 3 อิจฉากับมิวมียูอย่าลืมนะคะ เราจะอัปเดตกันทุกวันเสาร์กับคุณผู้ฟังบ่าย
อืม
3 จนถึง 5 โมงเย็นกับโซเซฟนะคะ
อืม
ติดตามได้ที่นี่สำหรับ EFM Playlist of the Month ค่ะ เรามาช่วยกันสร้าง list ของเราส่วนชั่วโมงที่แล้ว Playlist ของเราในช่วงท้ายค่ะ Because of you I shine ราตรีร้อนรัก แล้วก็ไปที่กำนันทองหล่อ อมจงรวยสำหรับใครที่รู้สึกปลอบใจตัวเอง เลขเด็ดฟาดเข้าให้ไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นั่งอ่านข้อความของคุณผู้ฟัง ชอบเสื้อตัวนี้จังค่ะ สวยงาม ไม่ได้ซื้อเองอะค่ะ คุณผู้ฟัง มีคุณผู้ฟังคนอื่นซื้อมาให้อีฉันก็ใส่ของฟรีไป ถูกไหมพี่กวง
อือฮึ
เราก็ คือใส่ที่เขาซื้อมาให้ มันก็ตามยุคตามสมัยเขาซื้ออะไรมาให้ใส่ก็ใส่
น่ารักนะ <chuckles>
ดูเลี้ยงง่ายเนอะ ดูเลี้ยงง่ายไหม
ครับ
ซื้อให้ใส่ก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางวันก็ต้องใส่เป็นเฮอร์เมลนี่
อืม
ถูกปะ
ใช่
แล้วแต่วันแล้วแต่เขาจะประทานกันมานะคะ
อืม
รวมไปถึงพี่อ้อมคะวันนี้เป็นชนกลุ่มน้อยที่ลงทุนระยะสั้นและได้กำไร ใช้คำว่ามากเลยค่ะ ทั้งสองเลขคือ 63 กับ 09
อืม
เฉียบขาดและเราอยากจะคุยว่าชนกลุ่มน้อยวันนี้มีหลายคนด้วยนะคะ ชาว EFM เนี่ยชนกลุ่มใหญ่ของ EFM เคืองว่ะ เพราะว่าชนกลุ่มน้อยถูกกันไปเยอะแล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็บางคนก็บอกว่า เป็นครั้งแรกที่ฟังเพลงเลขเด็ดแล้วไม่รู้สึกสะเทือนใจเลย เพราะอะไรฟังกี่รอบก็ได้ เพราะนางเป็นชนกลุ่มน้อย
อื ม อา เป็นชนกลุ่มน้อย
ดีใจด้วยนะคะ คุณผู้ฟังที่เป็นชนกลุ่มน้อยของวันนี้นะคะ ในขณะที่บางคนถึงขั้นเอาไปผูกกับอุเทนถวาย 90 ปีอุเทนถวายให้โชคคนอื่นนะไม่ใช่ผม 90 นะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าก็แล้วแต่นะ บางคนก็เจ็บอะหวยกินเรียบก็ทำงานต่อ แน่นอนค่ะคุณผู้ฟัง ต่อให้หวยเราถูก
อืม เขาต้องทำงานต่อ
เราก็ต้องทำงาน เราอย่าเอาชีวิตไปผูกที่หวยกับลอตเตอรี่แต่ถามว่าซื้อแล้วหวังไหม
ครับ
บอกเลยว่ามาก
หวัง
แน่นอน งวดหน้าเจอกัน เดี๋ยวจะเอาใหม่ งวดนี้ไม่ทันฝันนะ
อือฮึ
มันมัวแต่ ยุ่งยาก อ๋อ คุณผู้ฟังถูกตัวหน้า 4 5 6
เอ๊ะ ลอตเตอรี่มีทักโทน่าด้วยเหรอครับ
ตัวหน้าเลขหน้า เลขลอตเตอรี่มีเลขหน้า
มีเหรอครับ?
เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่มีเลขหน้ากับเลขหลัง 3ตัวหน้า
อืม อ๋ออาใช่ๆ ๆอืม
เดี๋ยวนี้เขามีอย่างเป็นทางการ
อืม
แล้วมีคนบอกว่าไม่เห็นมีเลข8เลยอะเจ้าเขาจะอั้นเพื่อ ให้ดูมีอะไร <laughs> เอาถ้าอั้นแล้วมันดูมีอะไรป่ะ
อือฮึ
ดูเลขนั้นจากไม่มีจะมีขึ้นมาป่ะ
<chuckles>
ถูกป่ะเพราะอั้นไง
ครับ นี่ขนมปังพี่อ้อม
ก็ฉันไม่ได้บอกให้เธอซื้อเธอคิดของเธอเองเธอเอามาจากไหนก่อนขนมปังเป็น2 กับ 8ฉันยังไม่เข้าใจเธอเลยฉันพูดว่าขนมปังเป็นไอติมอะไรก็ไม่รู้เพ้อกันไปทั้งคู่
เรียบร้อย <chuckles>
เละบางทีอย่าตีทุกสิ่งกับคุณผู้ฟังแล้วอ้อมออกตัวแล้วนะคะว่าอ้อมฝันสเปะสปะ
อืม ครับ
รอบนี้เอ่ยปากเลยว่าฝันสเปะสปะนอนไม่ดี
อือฮึ
อ่ะคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่า ขอเพลง ขอทั้งไม่เป็นรองขออะไรวะ คนเดียวกันด้วยนะ ขอเยอะเกิน ต้องใช้คำว่าขอเยอะจริง
อืม
นะเดี๋ยวนะหายไปไหนละขอโต๊ะริมให้โต๊ะข้างๆอ่ะขอโต๊ะริมให้โต๊ะข้างๆแล้วขอไม่ติด
อืม ครับ Your Boy TJ
พอฉันเปิดโต๊ะริมเสร็จนางส่งมาว่าเพลงไม่ติดยังไม่ได้ฟังเลยค่ะวันนี้รบกวนพี่อ้อมเปิดให้น้องที่ทำงานโต๊ะข้างหน่อยนะคะตอนนี้น้องเขาไม่ไหวแล้วน้อง Spotify ไหม ไม่ใช่อะไรเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ
อืม
ที่เที่ยวอ่ะเวลาเขามีนักดนตรีเล่นอ่ะ
ครับ
เขาก็จะรับโต๊ะรับเพลงก่อนนะเพราะว่าลูกค้าเยอะ
อืม ใช่
ใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
สมมุติเรามี <coughs> ประมาณ20โต๊ะในผับ มันก็ต้องกระจายทุกโต๊ะ
อืม
<coughs> ให้ได้เพลงของบริการโต๊ะนั้น
ใช่
บริการโต๊ะ2
ครับ
บริการของเพลงทองโต๊ะ7 อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่
ครับ
list แล้วเอามาเรียงกันถูกไหมโต๊ะ2จะขอ8เพลงรวดไม่ได้
อืม อืม
โต๊ะ2ต้องให้โต๊ะ4โต๊ะ3โต๊ะ1เขาฟังบ้าง
ครับ
ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
โต๊ะ2ใจเย็น
ใจเย็น
คนอื่นมันไส้ ทางนักร้องบริหารงานลำบาก
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย ล็อกความอร่อย ส่งตรงถึงมือคุณ พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
และแน่นอนนะคะสำหรับอังคารคลุมโปงเราก็ต้องเจอกันวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวที่ฟังแล้วขนหัวลุกแล้วก็อย่าให้เป็นเจอเราเลยเอาให้คนอื่นเจอแล้วมาเล่าแล้วเราฟังพร้อมกันทุกวันอังคารแบบนี้กับอาหารแมวกันดีกว่านะคะอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพชรช็อปชั้นนำสุขใจเมื่อได้กินอร่อยฟินได้ทั้งครอบครัวกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
อังคารคลุมโปง X